หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ความคิดที่เร้นในใจ สาวน้อยจอมทะเล้นคนนี้ก็ยังคงต้องแพ้ให้กับหลิงเจวิยะเฉิน สาวน้อยยังคงไม่อาจต้านทานความหล่อ เหลาดูดีของเขาได้เช่นเคยและดูเหมือนว่าในอนาคตเขาตั้งใจจะใช้เสน่ห์ชายที่ดึงดูดมากขึ้นเพื่อคว้าหัวใจ หญิงสาวให้ติดอยู่กับเขาเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ขึ้นมาเขาก็ส่งรอยยิ้มพร่างพราวให้สาวน้อย ช่างเป็นรอยยิ้มที่สดใสบริสุทธิ์ไร้มลทิน กู้เย่ถูกปลุกจากภวังค์ด้วยด้วยเสียงท่านพ่อที่ส่งแขกใจอดมิได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเหตุใดนาง ถึงได้เป็นถึงขนาดนี้ดูหน้าเขาจนเหม่อหือช่างเป็นความงามทำลายการใหญ่จริงๆเมื่อเจิ้นถั่วกงเดินกลับมาเห็นบุตรียังยืนอยู่ที่ลานรับแขกด้านนอกลอบมองไปที่องค์ชายสี่และหนึ่ง องค์อย่างระแวดระวังเขาจึงเอ่ยปากพูดเบาๆราวกับว่ากลัวจะทำให้บุตรีตกใจ วันนี้มีนมวัวสดส่งเข้ามาในจวน แม่ของเจ้าสั่งให้ในครัวทำนมขิงที่ลูกชอบเอาไว้ให้รีบขึ้นไปชิมเร็ว กู้เย่ส่งยิ้มหวานให้ท่านพ่อไม่สนใจองค์ชายสี่และหนึ่งองค์อีกก่อนจะหันหลังกลับจากไปอย่างสง่างามหลิงเฉลี่ยเฉินมองชายกระโปรงของนางจนหายลับไปจากสายตาแล้วจึงมองไปทางอื่นอย่างไม่มีทางเลือก เจิ้นถั่วกงกระแอมเสียงดังอย่างไม่สบอารมณ์ออกปากเอ่ยไล่แขกอย่างไม่เกรงใจสักนิด องค์ชายสี่หนึ่งอ๋องคำอธิบายและคำขอโทษของพวกท่านข้าน้อยได้รับเอาไว้แล้ว ในจวนกับแคบกลัวแต่จะต้อนรับท่านได้ไม่เหมาะเชิญหลิงเฉลี่ยเฉินทำราวกับมิได้ยินคำพูดไล่แขกของเขาเสียอย่างนั้น กลับพูดอย่างสบายๆด้วยใบหน้าอ่อนโยนว่า ได้ยินมาว่าฝีมือคนครัวของจวนเจิ้นถั่วกงนั้นล้ำเลิศกว่าภัตตาคารซึ่งเฟิงเสียอีก ไม่ทราบว่าข้าจะ มีโชคได้ลิ้มรสอาหารรสเลิศของจวนท่านหรือไม่ องค์ชายสี่ตาโตพี่เฉินท่านนี้ก็น่าไม่อายเกินไปแล้วกระมัง มีอย่างที่ไหนเอ่ยปากพูดอย่างน่าหนาถึง เพียงนี้คนเขาไล่แขกอย่างชัดเจนขนาดนี้แล้ว ยังจะมีหน้าไปคิดขอกินข้าวบ้านเขาอีกท่านเจิ้นถั่วกงมิได้มี เจตนาจะต้อนรับดูแลท่านแม้แต่น้อยนะหลิงเฉลี่ยเฉินเหลือบหางตามองเขาที่หนึ่งหนทางยังอีกยาวไกล เยี่ยงไรก็ต้องมีก้าวแรกหากไม่เริ่มแล้วพ่อตาจะมองเห็นข้อดีของตนได้เยี่ยงไร อันใดกัน ท่านพ่อท่านจะให้หนึ่งอ๋องอยู่ร่วมทานอาหารด้วยอย่างอย่างนั้นหรือ อูเสี่ยวอูที่วิ่งมาจากสนามฝึกศิลปะการต่อสู้ทั้งตัวเต็มไปด้วย เหงื่อเสื้อผ้าที่ชุ่มเหงื่อบนร่างกายของเขาก็ยังมิได้ไปเปลี่ยน ได้ยินมาว่าหนึ่งอ๋องเป็นเลิศในการรบโปรดให้คำแนะนำข้าด้วย คิดจะมาแย่งน้องเล็กของเขาไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก อูเสี่ยวคู่คิดว่ากำลังภายในของตนในบรรดาพี่ น้องก็มีได้อ่อนแอยิ่งบวกกับพี่สี่และน้องหก กู้หญิงที่เป็นครึ่งครึ่งกลางกลางนั้นก็พอนับได้ไม่เชื่อว่าจะจัดการหนึ่งองค์ผู้นี้มิได้ กล้าที่จะแอบคิดถึงน้องสาวของพวกเขาอย่างนั้นก็ควรเตรียมตัวถูกจัดการเอาไว้เลย เจิ้นถั่วกงเกือบจะถูกเจ้าลูกโง่คนนี้ทำให้โมโหตายอยู่แล้วเขาพูดเมื่อไหร่ว่าจะให้หนึ่งอ๋องผู้นี้อยู่กินข้าว ที่บ้านด้วย ไอ้เจ้าห้าลูกโง่คนนี้กลับพูดเช่นนี้ออกไปเสียได้ไม่เท่ากับว่าเป็นการเชื้อเชิญหรืออย่างไร แต่ก็โทษเสี่ยวคู่มิได้อีกเพราะไอ้เจ้าลูกคนนี้มันรักษาการรบจนโง่เขลาเมื่อก่อนบูชาที่สุดก็ไม่พ้น อ๋องแม่ทัพใหญ่ผู้นี้มีโอกาสประมือกับคนแซ่หลิงก็คงจะตัดใจปล่อยผ่านมิได้นั้นแหละนะ แน่นอนว่าหลิงเฉลี่ยเฉินจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือได้เยี่ยงไรแน่นอนว่าย่อมไหลตามน้ำไหลตามที่ มู่ไปเชิญไปสนามฝึก เมื่อเขามาถึงสนามฝึกอู่ไปก็ประมือกับหนึ่งอ๋องเป็นการส่วนตัวหลิงเฉลี่ยเฉินคิดถึงว่าเขาจะมาเป็นพี่เขยตนในอนาคตย่อมไม่ทำลายความมั่นใจของเขา ตั้งใจจะไม่ลงไม่ลงมือกับเขามากเกินไปถึงกระนั้นไปก็ยังต้านอยู่ได้ไม่นานก่อนที่จะพ่ายแพ้ไป พี่น้องตระกูลอู่ก็ส่งสายตาให้กัน ก่อนจะพุ่งเข้าหาหลิงเฉลี่ยเฉินพร้อมกันแต่น่าเสียดายที่ผลไม่พลิก กลับยังคงเป็นเช่นเดิมพี่น้องที่พูดถึงนั้นรวมกู้หนึ่งที่เขามาร่วมด้วยเหมือนกับเล่นกายกรรมเสียอย่างนั้นหลิงเฉลี่ยเฉินไม่ลืมที่เอ่ยปากชมให้กำลังใจกู้หมิงว่าหมิงเอ๋อ ช่วงนี้วิทยายุทธมีการพัฒนาขึ้นนะ กู้หมิงเกาศีรษะตนอย่างเก้อเก้อและพูดอย่างอายๆว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะพี่น้องตระกูลทุกคนที่ คอยสอนและให้คำแนะนำที่ดีตอนนี้ข้าได้เรียนศิลปะการต่อสู้กับท่านลุงและพี่ๆทุกคนอย่างเป็นระบบแบบแผนแล้วทุกวันข้ายังไปกับพวกพี่ๆเรียนรู้การสงครามและกลยุทธ์ เสี่ยวหมิงนี่เจ้าอยู่ฝั่งไหนกันแน่พูดไร้สาระอันใดกับเขาอยู่ได้ขึ้นไปสู้ ไปยิ่งแพ้ก็ยิ่งกล้ารวบรวมเอาฝีมือทั้งหมดที่ตนมีเข้าไปสู่อีกหลิงเฉลี่ยเฉินก็ใช้วิธีเข้ามาคนจัดการไปคนเข้ามาสองคนก็จัดการสองคน วิทยายุทธพี่น้องตระกูลถือว่าใช้ได้ไม่เลวเลยแต่ว่าพออยู่ต่อหน้าหลิงเฉลี่ยเฉินที่เป็นยอดฝีมือแห่งยุค ก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กๆเล่นต่อสู้ในขณะที่พี่น้องตระกูลอู่เหนื่อยเป็นสุกรนอนแผ่อยู่ที่พื้น ขยับสักนิดยังไม่อยากขยับในเวลาเดียวกันหลิงเฉลี่ยเฉินชุดยังไม่ยับแม้แต่น้อยยังคงดูดีมีมาดเหมือนเดิม เมื่อเจิ้นถั่วกงจัดการกับองค์ชายสี่เสร็จก็รีบไปที่สนามฝึกเขากลับพบว่าบุตรชายที่โง่เขลาและไร้ ประโยชน์ของเขากำลังได้รับคำสั่งสอนจากหนึ่งอ๋องอย่างมีความสุข กระบวนท่าวิทยายุทธเดียวก็จัดการบุตรชายเขาเสียอยู่หมัดช่างมีได้เรื่องเสียจริง เขาละขายขี้หน้ายิ่งนักที่ต้องยอมรับว่านั่นคือบุตรชายของตนเสีย จริง ในเวลานี้จวินชื่อกำลังเพลิดเพลินกับเครื่องประดับที่ฮองเฮาประทานให้บุตรีนางที่หอไข่มุกกลาง ทะเลสาบนางสวมสร้อยข้อมือลูกไม้บนข้อมืออันเรียวยาวของบุตรีและพูดด้วยความพอใจ ดูความประณีตงดงามของสร้อยข้อมือนี้สิเพียงฝีมือทำอย่างเดียวก็หาค่ามิได้แล้ว พลอยสีชมพูเม็ดนี้ใสและแวววาวเข้ากับผิวอมชมพูของลูกนักยิ่งเสริมให้คนดูชดช้อยอ่อนโยน สาวใช้ข้างกายจวินชื่อกล่าวด้วยความประหลาดใจฮูหยินเจ้ากระดูนี้สิพอกระทบแสงอาทิตย์มันส่อง แสงหลากสีทำเอาไม่กล้าตรงๆตอนแรกข้าคิดว่ามันแกะสลักจากคริสตัลสีชมพู แต่ไม่ใช่คริสตัลจะมีความแวววาวเช่นนี้ที่ไหนกัน นี่เป็นเพชรใช่หรือไม่จวินหลีเอ๋อหยิบเครื่องประดับดอกไม้ขึ้นมาอย่างระมัดระวังในมือของนาง คราก่อนข้าไปซื้อของกับพี่เหมียวเอ๋อที่เรือนอินเงินและเห็นต่างหูเพชรคู่หนึ่ง มันพราวตาเช่นนี้เลยต่างหู เล็กๆยังราคา สามพัน ตำลึงเชียวเพชรส่วนใหญ่ในเรือนอื่นเงินเป็นสีขาว ไม่คิดเลยว่าจะมีสีชมพูสะดุดสายตาเช่นนี้อยู่ด้วยจวินเหมียวเอ๋อถือปิ่นปักผมที่สีทอง ที่ประดับประดาด้วยเพชรสีชมพูที่ล้อมเกสรดอกไม้หลากสีสันที่ บานสะพรั่งซึ่งส่องแสงระยิบระยับเมื่อต้องแสงแดดราวกับมีหยดน้ำค้างในดอกไม้ สดใสและมีชีวิตชีวา หัวใจ ของนางนึกอิจฉา ตั้งแต่พบตัวลูกพี่ลูกน้องหญิงผู้นี้ นางกลับมาสู่ตำแหน่งบุตรีของจวน นางก็ได้รับได้รับผ้าที่เป็นสมบัติมีค่าควรเมืองจากฮ่องเต้ และชุดเครื่องประดับสีชมพูจากฮองเฮายังไม่รวมถึงการเอาอกเอาใจจากผู้คนรอบ ข้างความรักความเอาใจใส่อย่างล้นเหลือจากทุกคนในครอบครัวถ้าหากว่า ลูกพี่ลูกน้องหญิงไม่ได้กลับมาและนางถูกรับเลี้ยงเพื่อเป็นบุตรีคนเดียวของท่านป้าและเจิ้นถั่วกง เกียรติยศทั้งหมดนี้และทุกสิ่งในหอไข่มุกนี้ จะต้องเป็นของนางแต่เพียงผู้เดียวเหตุใดนางจึงต้องกลับมา แล้วแย่งทุกอย่างไปจากนาง เพราะเหตุใด เพราะเหตุใดกัน พี่จวินเหมียวเอ๋อเบามือหน่อยเดี๋ยวจะทำปิ่นปักผมหักเอาจวินหลีเอ๋อเห็นว่านางปิ่นปักผมในมือแน่นดวงตามองเหม่อจึงอดมิได้ที่จะเตือนออกมาจวินเหมียวเอ๋อมือสั่นเล็กน้อยทำเอาปิ่นปักผมหลุดมือแต่จวินหลีเอ๋อหูตาไวก่อนที่ปิ่นปักผมจะร่วง ลงพื้นก็รับไว้ได้ในมือจวินเหมียวเอ๋อหน้าซีดเอ่ยขอโทษออกมาอย่างรีบร้อน ข้ามิได้ตั้งใจจริงๆปิ่นปักผมนั้นสวยมากจนข้าเผลอมองมันอย่างหลงไหล แต่จวินหลีเอ๋อจู่ๆก็เรียกข้าแต่ข้าไม่ทันตั้งตัวก็เลยจวินซื่อถอนหายใจในใจเบาๆลูบมืออีกฝ่ายเบาๆอย่างปลอบโยนและพูดว่า ไม่เป็นไรปิ่นปักผมก็ไม่ได้เสียหายไม่ใช่หรืออย่างไรเจ้าก็ไม่ต้องโทษตัวเองไป เด็กหญิงตัวน้อยทั้งสองตอนมาที่นี่ในช่วงแรกพวกนางช่างไร้เดียงสาและเรียบง่าย ตอนนี้จวินหลีเอ๋อ ก็มิได้เปลี่ยนไปมากนัก นางยังคงไร้เดียงสาแต่กับจวินเหมียวเอ๋อที่แก่กว่านางหนึ่งปีได้ กลับหลงไหลในความเจริญรุ่งเรืองของจวนเจิ้นทัวกงหลงไปกับความสุขที่ได้รับจากอำนาจ ไม่ว่าจิตใจของเด็กสาวจะลึกล้ำ เพียงใดแต่นางก็ไม่อาจซ่อนมันจากจวนชื่อไปได้